เมื่อวานเนาะที่เฟส 9ได้ยินว่ามาลงขี้ไก่หลวงตาก็ตกใจ900กระสอบโอ้เยอะนะ มาลงปุ๊บหลวงตาว่าจะไปดูหน่อยมันครบ900ไหม ปรากฏว่าไม่เหลือสักกระสอบหายแป๊บเดียว นะที่จริงอยากเอามาใส่ ต้นไม้บำรุงดิน เนาะแต่กินอาจจะไม่ ดีเนาะ แต่ว่าคุณภาพเขา เนาะ คือเอามาบำรุงดิน ถ้าหน้าฝนเนี้ยนะหลวงตาคิดว่า ปีละ90 ตัน 90 ตันเอามาลงดินไว้ทุกปีพื้นดินก็จะอุดมสมบูรณ์นะพอพื้นดินอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขาก็มีอาหาร เหมือนเราเนี่ยกินอาหารอร่อยนี่คืออาหารเขา เนาะเขาก็จะ เติบโตไว เราก็จะได้ต้นไม้ป่าไม้เนาะ โดยเฉพาะ เขต 7เนี้ยก็ทำกุฏิต่อไปได้นะถ้าใครอยากทำเพราะว่าหลวงตาซื้อแล้วตรงนั้น13 ไร่ ล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อย อันนั้นเป็นของแม่ชีเป็นของผู้หญิงอะเนาะ เฟส 7แล้วก็จะดูที่ว่ามันทำที่จอดรถ ทำที่จอดรถทำอะไรได้มั่งเนาะ แต่เขต10 กว่าไร่เนี่ยยกให้เลย นะล้อมรั้วอย่างดีเลยเนาะส่วน กุฏิ หลวงตาก็ทำครบแล้ว505 หลัง สำหรับของแม่ชีเนาะ505 หลังก็คิดว่า จะปิดแค่นี้แต่ใครอยากทำต่อได้ ก็ทำเองทีเนี้ยเพราะหลวงตาคิดว่า ทางแม่ชี500พระ500ถือว่า1,000 กว่าหลังอะนะก็ถือว่า5 ปีนี้ไม่ได้หยุดก็เลย หยุด เลย นะถ้าใครอยากทำอยู่เองก็ทำไม่ว่าเนาะ แต่สำหรับหลวงตาทำได้แค่นี้แล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งเขาก็คิดว่าจะเสร็จศาลาต่อเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน เนาะคงไม่มีที่ไปต่อแล้วเพราะติดถนนแล้วเนาะ นี่ก็ถือว่าทำมันคงไม่จบอ่ะถ้าทำไปเรื่อยๆคงไม่จบต่อไปอีก คงไม่ได้อีกแล้ว เพราะรวมๆแล้วเกือบ150 เมตรเนาะที่จริงศาลาเราเนี่ยถือว่ายาวที่สุดในประเทศนะศาลาวัดถ้าทำอีกทีนี้จะมองไปเหมือนหัวลำโพงเลย เนาะ คือทำที่รองรับเพราะได้นั่งแค่นี้ก็พอแล้ว นะก็ถือว่า หลวงตาทำมา5 ปีนี้ไม่ได้หยุดเลย เนาะส่วนถนนหนทางก็คงหยุดแล้ว ไม่ทำละ ทำเสร็จแล้ว เก็บแค่นี้พอ เนาะก็เก็บงานเนาะถือว่า ค่อนข้างจะ 90% แล้ว เนาะ ปกติหลวงตาว่าจะทำ5 ปีให้เสร็จไม่เสร็จเลยต้องเพิ่มมาอีกเนี่ยเห็นไหม คิดว่าไม่เกินถึงเดือนเมษา ก็คงเก็บงานเสร็จหมด น้ำก็คงจะเสร็จพร้อมๆกัน ตอนนี้ฝ่ายนี้มีอยู่เนี่ยเอาขึ้นมาสแปร์ไว้ประมาณ 450,000 ลิตรทางฝั่งเนี้ยนะ 450,000 ลิตร ทางนั้น 700,000 ลิตรก็ประมาณล้านกว่าลิตรก็คงเพียงพอน้ำใช้เนาะไม่ขาดแคลนคือเสียทำให้อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำนะนี่ก็ เขากำลังมาส่งถังอีก 300,000 กว่าลิตร 350,000 ลิตรคือ30ถังละ 5,500 ลิตร เนาะ ถังหนึ่งก็ 5,500 ลิตรเนาะ30ถังทั้งหมดรวมอยู่ถังก็ประมาณ400,000 กว่าลิตรเกือบ 500,000 ลิตรเนาะก็คงเพียงพอ มันไม่บวกกับพวกนี้นะไม่บวกกับของเก่า อันนี้เป็นทำขึ้นมาเนาะส่วนน้ำ หลวงตาก็ ไปดูแล้ว นะก็ไม่ขาดสูบขึ้นมาได้เติมได้เต็ม เก็บสแปร์ไว้ เนาะทำไม เครื่องอุปโภคบริโภคนี่ก็สำคัญนะ เพราะเราอยู่กันจำนวนมากใช้น้ำมาก ส่วนหลวงตาเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้น้ำมากก็ไม่ค่อยได้อาบ5 วันเป็นอย่างน้อยค่อยอาบหนหนึ่งปกติอาทิตย์ละครั้งอะเนาะ ช่วยกันประหยัด หลวงตาเนี่ยเป็นคนประหยัดน้ำมากๆไม่ว่าหน้าหนาวหน้าร้อนก็เป็นอย่างเงี้ย เนาะ ตั้งแต่เป็นโยมแล้วเนาะหลวงตาเป็นคนที่ไม่ค่อยอาบน้ำเพราะว่าเป็นคนเนื้อหอม ถ้าอาบน้ำมากกว่านี้ไม่ได้ นี่คือ หลวงตาก็ทำหน้าที่ของตัวเองเนาะระบบไฟฟ้า ก็ดีได้ดีแล้วสมบูรณ์แล้วเนาะ ไฟฟ้า มี ทรีเฟส เนาะถือว่ามีอยู่3หม้อคือแยกระหว่างของแม่ชีของพระและก็สูบน้ำนะ นี่คือคล้ายๆว่า สมบูรณ์ไม่ตกแล้วไฟพร้อมแล้ว ทุกอย่างก็ถือว่าพร้อมสำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เนาะถือว่าอีกสักเนี่ยไม่เกินเดือนเมษาคิดว่าจะเก็บงานเสร็จหมด ทั้งศาลา ส่วนตัวหลวงตาก็ยัง ต้องทำกุฏิค้างอยู่5 หลัง แต่ตอนนี้ช่างไม่ว่างมาทำศาลาอยู่เนาะช่างยังไม่ว่างก็ให้ต่อศาลาก็เลยงดไว้5 หลังที่5 หลังนี้จะเป็นหลังใหญ่หน่อยนึงหลังหนึ่งก็ประมาณเป็นล้านนะเนาะ หลังหนึ่ง คือมีคนที่อยู่เมืองนอก อยู่เนี่ยนะ อยู่อเมริกาเนาะ พอทำเสร็จแล้วเขาก็จะเข้ามาอยู่เป็นคนไทยที่ไปอยู่อเมริกา เขาอยากมาอยู่วัดเราเนาะเขาก็เลยอยากให้หลวงตาทำกุฏิไว้ กับเพื่อนเขาประมาณคนละหลัง5 หลัง อันนี้จะหลังใหญ่หน่อยนึงคือทำพิเศษหน่อยที่เขาเป็นคนออกตังเองนะ หลังหนึ่งก็ประมาณ1 ล้านบาทนะ เพราะฉะนั้น นั่นต้องรอช่างนะก็งานก็แค่นี้หลวงตา แต่การบำรุงรักษาก็ต้องดูไป เพราะว่าทุกอย่างมันต้องเสื่อมมันต้องไม่แน่นอนเนาะมันเสื่อมอยู่ตลอด ไม่ว่าวัตถุหรืออะไรก็ตามอยู่ในกฎของอนิจจังทั้งหมดเนาะอยู่ในกฎแห่งไตรลักษณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกอย่างเกิดต้องมีการเสื่อมเนาะโดยธรรมชาติเนาะพูดถึงนี่คืองานหลักของหลวงตาตอนนี้ ใกล้จะสมบูรณ์เนาะ ส่วนงานหลักจริงๆเนี่ยที่ลงทุนทำขนาดนี้เนี่ยก็เพื่อให้เราได้มา บำเพ็ญสมณธรรมเนาะให้ปฏิบัติธรรมนั่นเอง เนาะหวังว่า สถานที่ตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักปฏิบัติธรรมผู้ใฝ่ธรรมเนาะมันจะอยู่ในศาสนานี้ไป ตราบนานแสนนานหลายรุ่นที่พวกเราได้ร่วมหุ้นกันสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา ทุกคนมีส่วนร่วม นะทุกคนมีส่วนร่วม ทุกๆคนเลยมีส่วนร่วมกับการสร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา มอบให้แก่ศาสนาเป็นของแผ่นดินนะ ไม่ใช่เป็นของใครเป็นของพวกเราทุกๆคน ที่อยากมาใช้พื้นที่ตรงนี้ เนาะหลวงตาไม่ได้เป็นเจ้าของหลวงตาเพียงเป็นพี่อยู่อาศัยเหมือนพวกเรานี่แหละ เนาะเป็นที่อยู่อาศัย นะเพราะฉะนั้น ทุกคนที่มีส่วนร่วม เป็นการลงทุนร่วมกันกับหลวงตาเขาเรียกร่วมทุนกัน นะ ทุกๆคน ทีนี้เราจะใช้สถานที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวพวกเราเองอย่างสูงสุดเนาะเพื่อ ให้ถึงจุดมุ่งหมายที่พวกเราตั้งใจ ที่ปรารถนาไว้นั่นก็คือมรรคผลนิพพาน เนาะไม่มีเจตนาอื่นวัดนี้ วัดนี้ฟรีทั้งหมด ตายฟรีด้วยเนาะเผากันฟรีด้วย ทีนี้ไม่ว่า ท่านจะมาจากไหน ในโลกนี้เนาะ ท่านเข้ามาตรงนี้ท่านคือครอบครัวของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เป็นครอบครัวของหลวงตา ไม่ว่าใครจะเป็นหญิงเป็นชาย ทุกคนมีความสำคัญหมดทุกคนสำหรับหลวงตาเนาะหลวงตา ก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองพวกเราก็ทำหน้าที่ของตัวเอง นะคือภาวนา นะจงหาประโยชน์ในอริยทรัพย์ให้ถึงที่สุดให้ได้มากที่สุด เมื่อเรามีโอกาสแล้วเวลาที่เหลืออยู่นี้ เนาะหลวงตา ตั้งใจมากวันนี้ตั้งใจมาเพื่อทำเพื่อจะปฏิบัติอย่างเดียว เนาะเป็นสถานที่เลือกที่หนึ่ง ที่นี่ไม่มีกฎกติกาใดๆมีแต่ศีลธรรมใครก็รู้ ศีลธรรม ไม่ต้องพูดมากลงมือทำเลย ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ อย่าเสียเวลาเป็นแม่นางร้อยวัดอยู่เลยฮะเวลาเสียมามากแล้ว เนาะ เรามารีบ ขวนขวายเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดแต่ตัวพวกเราเองตัวตนเอง เนาะส่วนเรื่อง ต่างๆไม่ต้องห่วง หลวงตาเคยพูดตลอดว่า อยู่กับหลวงตาไม่มีอด ให้คำมั่นสัญญาเลย อยู่กับหลวงตาสิ้นคิดไม่มีอด นะพูดตลอดเลยนะ ฟังก่อนนะ ไม่มีอด ถ้าไม่มีก็ต้องอด เนาะจริงไหม แล้วก็ขอประกาศบอกว่า อยู่กับพระสิ้นคิดอยู่กับหลวงตาเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงฮะ กรุณาอย่าพูดถึงเรื่องเงินกับกูบอกไว้ก่อนเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึง คือเราอยู่กันโดยธรรมจริงๆโดยอาศัยธรรมเป็นเครื่องอยู่นะไม่ได้วัตถุพวกนี้เป็นเพียงอาศัยในชาติหนึ่งภพหนึ่งประเดี๋ยวประดาว โดยอาศัยตัวนี้เพื่อ หล่อเลี้ยง ร่างกายนี้เพื่อจะทำเท่านั้นเนาะส่วนที่อยู่อาศัยหลวงตาก็บอกแล้วว่า หลวงตาไม่ทำแล้วกุฏิแม่ชีพอแล้ว แม่ชีเกินไป5 หลัง เป็น505 หลังเราคิดว่าพอแล้วทำมาเยอะแล้ว เนาะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ20 กว่าหลังว่างั้นที่ว่างอยู่ที่เพจ9แล้วปลูกต้นไม้ต้นกล้วยเดี๋ยวก็ไม่เห็นกันหรอกเนาะ ปลูกต้นไม้บังกันเยอะๆเนาะนะ ตอนนี้มันยังโล่งอยู่ พอต้นไม้ใหญ่แล้วต้นยางเราค่อยตัดออกก็ได้ตอนนี้ถ้าอาศัยร่มเงาต้นยางที่หลวงตาซื้อ11 ไร่ตรงนั้น เนาะเพจ9นั่นนะเนาะ การบำเพ็ญการภาวนาคืองานหลักอย่าเอาอย่างอื่นสิ่งอื่นมาเป็นงานหลัก เนาะอานาปานสตินี่แหละคืองานหลัก นอนดูลมนั่งดูลมยืนดูลมเดินดูลมเนาะ ช่วงนี้ ปัจจุบันนี้อาจจะดูลมลำบากเพราะเหม็นขี้ไก่เนาะตอนนี้ กูคิดว่าคิดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนาะบอกเอามาทดลองดูว่างั้นไม่ไหวแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ เอาปุ๋ยคอกดีกว่า บางคนมาเสนอเนาะ ทั้งที่มันไม่ได้ออกตังกับกูนะ อ้าว ตกลงเอามาทดลองดูเฉยๆเนาะ900กระสอบเมื่อวานนี้เนาะแต่คุณภาพเขาดีนะ จริงคุณภาพเขาดีมาก ขี้ไก่เนี่ยผสมแกลบเนี่ยคุณภาพดีมาก เนาะ เนาะนี่ ถ้าต่อศาลาแล้วก็คงจะไปนั่งถึงโน่นเลยแหละเนาะตอนนี้ก็ยืดยาวไปอีกเนาะทำห้องน้ำเพิ่มอีก10ห้องให้แม่ชีเนาะหลวงตาก็ว่าจะมีรถกอล์ฟ สักคันมาจอดไว้อยู่ตรงนี้ เวลานั้นก็ขับรถกอล์ฟไปห้องน้ำ สำหรับเฟส9วันนี้ก็ได้ยินพ่อใหญ่แอลว่าจะนำรถไปส่งสองแถวอีกคันหนึ่งมันมีคันหนึ่งแล้วเนาะ ใครอยู่เฟส9เนี่ย ยกมือขึ้นสิมีได้มีรถคันหนึ่งแล้วเนาะวันนี้ส่งมอบอีกคันหนึ่งเนาะ ให้แต่ผู้มีอายุน้อยๆนะนั่งรถคนอายุมากๆห้ามนั่ง เดินเอา เนาะ เห็นเดินแล้วน่ารักมากให้เดินจะได้มีแข็งแรง สุขภาพหลวงตาเป็นห่วงสุขภาพเนาะ อยากให้สุขภาพแข็งแรงอายุมากๆเดินมากๆจะดีที่สุดเนาะ เดินนะอย่าไปนั่งรถกับเขา เนาะ ได้ยินว่าไปใส่หลังคามา คันอีกคันหนึ่งแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น เนาะก็ใช้ได้เนาะ ขอให้วันนี้ไปมอบอีกคันหนึ่งเนาะ2 คัน พอไหม2 คัน ต้องตอบกูมานะอย่าไป ตอบ ส่งเสียงหน่อยพอไหม เหมือนเด็กอนุบาลพอค่ะ เดี๋ยวโดนไม่เลียวเลยให้อีกคันหนึ่งเนาะ เนาะ ส่วนนั้นนะพวกอายุมากๆก็เดินเอาเนาะเดินเนาะ หลวงตาเห็นปลูกกล้วยเยอะเลยปลูกกล้วย ดีที่สุดเนาะเดี๋ยวหลวงตาก็จะมีรถน้ำให้เฟส8นะ เฟส8กับเฟส5แล้วก็ เฟส7เนาะรถบรรทุกน้ำมาฉีดน้ำมารถเนี่ยยังผลิตอยู่ ทั้งหมด4 คันเนาะตอนนี้ได้2 คันแล้วแต่ยังไม่เสร็จ กำลังติดตั้งอยู่เนาะ ใส่หัวฉีดยืนฉีดเลยทีเนี้ยบนรถสองแถวเฮ้ยรถปิกอัพ ไม่ใช่รถหกล้อเพราะถ้าเอารถใหญ่ไม่ฉีดก็คงเข้าซอยลำบากเนาะ ก็เลยทำเป็นรถปิกอัพเนาะนะ ก็ถือว่าคนหนึ่งขับคนหนึ่งสตาร์ทเครื่องฉีดน้ำก็แล้วกัน เนาะ นะ รับจ้างรดน้ำก็ได้ไม่ชีไหนปลูกเยอะๆก็ เก็บเงินกับเขาก็ได้20 บาท20 บาทค่าน้ำมันรถ <laughs> ค่าแรงว่างั้น เนาะนี่หลวงตาก็พยายามทำให้สมบูรณ์เนาะรถมีครบแล้ว4 คันซื้อมาครบแล้ว แต่ว่าเหลือจะติดตั้งใส่ถังน้ำใส่ถังไม่ใช่ถังใหญ่ถังเล็กนะ 1,500 ลิตรเนาะ ถัง 1,500 ลิตรเนาะ จะได้ ไม่หนักเท่าไหร่เนาะ เพราะเป็นรถสองแถวเป็นรถปิกอัพเนาะ แล้วเราก็ไปสูบน้ำเนาะ สูบน้ำที่นั่นแหละสระครูบาโชคเนาะ ต่อไปจะตั้งชื่อว่าสระนั้นสระครูบาโชคชัยก็แล้วกัน เนาะ ข้างๆโรฮิงญา ขับไปสูบน้ำตรงนั้นได้น้ำไม่มีหมด น้ำไม่หมด น้ำที่นั่นไม่หมดสูบได้ทั้งปีก็ไม่หมดน้ำตรงนั้นเนาะ นะ สระน้ำตรงนั้น เนาะที่สระ เดี๋ยวจะไปให้ติดป้ายสระโชคชัย เลยโรฮิงญาไปหน่อยหนึ่งเนาะไปสูบตรงนั้น แล้วก็เอามาลดนะ เพราะฉะนั้นเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เรา ครอบครัวเรา นะทุกคนสำคัญหมด เนาะ ตรงทำหน้าที่ของตัวเองคือภาวนา นะภาวนาอย่างเดียวทีนี้ เนาะ ภาวนาอย่างเดียวนำตัวเองให้พ้นทุกข์ให้ดับทุกข์ให้ได้นะไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีเนาะ คนอื่นก็ทำหน้าที่เห็นไหมแม่ชีก็ทำครัวทุกวัน เลี้ยงพวกเรา นะ เห็นไหม ตีสองต้องลุกขึ้นมานึ่งข้าวกันแล้วโอ้โห หุงข้าวกันแล้วทำกับข้าวกันแล้วเพื่อทำให้พวกเราได้กินกันเนาะทุกเช้าเราก็จะมานั่งฉันกินข้าวรวมกันที่ศาลาหลังนี้นะ กินแล้วก็ทำธุระเสร็จก็กลับไปภาวนา ที่ใครที่มันอย่าขึ้นกุฏิผิดนะ ดูดีๆดูนัมเบอร์ก่อนเนาะส่วน เรื่องอื่นเป็นเรื่องหน้าที่ของแต่ละคนไปหน้าที่ของหลวงตาก็คือ เกื้อหนุนสนับสนุน ด้านปัจจัยสี่ให้กำลังใจทุกๆคน หลวงตาก็พยายาม มานั่งให้กำลังใจพูดให้กำลังใจพวกเราทุกๆคน นะ ให้ปฏิบัติให้ฝึกปฏิบัติ นะ พวกเราก็มีหน้าที่ปฏิบัติส่วนเรื่องธรรมะ หลวงตาเรียกว่าพี่สอนน้องเนาะ ก็ไปถามครูบาทุยนะพี่เพราะว่า ครูบาดล อาจารย์แดงนะ แล้วก็เพื่อนเลี่ยมกู รู้จักไหมปู่เลี่ยมเปี่ยมลูกกูแล้วก็ครูบายุทธ เห็นไหมหลายๆคนส่วนทางฝั่งแม่ชีก็จะมีแม่ชีเจิ้นแม่ชีเนี่ยนะอยู่ใกล้ๆพวกที่เรียกว่าพี่สอนน้อง ไม่ใช่เอาอายุนะบวชเนี่ย นะ เอาคนที่มีความรู้ เราขัดข้องเรา อะไรอย่างเงี้ย คนที่มีเนี่ยรุ่นบวชรุ่นพี่เนี่ยที่เขามีธรรมะก็ไปถามได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเราเองได้เนาะ ถ้ามีความขัดข้องเกี่ยวข้องสงสัยเรื่องธรรมเรื่องการปฏิบัติเรียกว่าพี่สอนน้องส่วนหลวงตา ก็จะทำหน้าที่โอ้หนักเหมือนกันเนาะทำงานหนักเหมือนกัน เนาะตอนนี้ก็ พยายามหลบ นะหลบมุมแล้วเนาะก็พยายามส่งต่อส่งไม้ต่อให้รุ่นต่อไปเนาะ นะแต่ก็ยังอยู่ เป็นกำลังใจเป็น ทุกอะไรนะเป็นขวัญใจนะกับเราทุกๆคนเป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุน ให้กำลังใจทุกๆคน เนาะเท่าที่จะทำได้ตามศักยภาพตามกำลังความสามารถของหลวงตา เนาะ ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นครอบครัวใหญ่ เนาะทุกคนมีปัญหาแม้แต่ตัวหลวงตาก็มีปัญหาทุกคนมีปัญหา เพราะฉะนั้นปัญหามันย่อมมีอยู่ในทุกตัวคน แต่เราจะอยู่กับปัญหานั้นได้อย่างไร เราต้องรู้ในปัญหาเราต้องรู้แจ้งในตัวปัญหานั้น อย่าเป็นทาสของปัญหาเราต้องเป็นคนที่อยู่ แก้ไขปัญหาตรงตัวเราเองให้ได้ เนาะเพราะฉะนั้น เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากกรรม ต้องจำคำนี้ไว้ไม่มีสิ่งใดบังเอิญในโลกเนาะ ไม่มีของฟรีไม่มีบังเอิญในโลกแม้แต่พวกเรามานั่งรวมกันอยู่นี้ล้วนมีชะตากรรมเกี่ยวข้องกัน ไม่มากก็น้อยนะ เพราะฉะนั้น จงน้อมรับอย่าไปตัดสินยอมรับมันให้ได้เนาะ ยอมรับ ใจเรานี่ยอมรับมัน นะ มีสติมีปัญญาเนาะอย่าเป็นทาสของอารมณ์อย่าใช้อารมณ์นะ คนที่ใช้สติใช้ปัญญาจะทำเรื่องใหญ่ๆให้เป็นเรื่องเล็กๆคนที่ใช้อารมณ์นะจะทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ บางทีความถูกต้องมันก็ไม่ค่อยถูกใจเราเนาะ ถ้าถูกใจมันก็ไม่ถูกต้อง บางทีก็ เนาะพยายามอย่าเอาความถูกใจไปวัดคนอื่นเอาความจำมาตรฐานของตัวเองไปใส่คนอื่น แล้วก็อย่าเอามาตรฐานของคนอื่นมาใส่ตัวเองเนาะจงเรียนรู้ตัวเองภาวนา รู้แจ้งในตนเนาะ เฝ้ารักษาจิตตนรักษาตนให้พ้นภัย ให้พ้นออกจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย นะ ต้องมีสติเตือนตนแก้ไขตน อย่าไปเที่ยวแก้ไขแก้ที่ใจตัวเองนี่ศูนย์รวมอยู่ตรงนี้ สำเร็จด้วยใจทุกอย่างเกิดที่ใจมันต้องดับลงที่ใจนี่แหละนี่คือเข้าถึงใจให้ได้ เนาะอย่าไปหลงความคิด เนาะ ต้องรู้ว่าคิดอย่าไปคิดว่ารู้ นี่ให้รู้ทันความคิด ไม่ใช่คิดว่ารู้ทัน ฮะ หลงรู้เนี่ยหลงว่ารู้กับรู้ว่าหลงเนี่ยต่างกันทั้งหนาส่วนมากมันจะไม่รู้ตัวว่ามันหลง คนบ้า มันก็จะชี้ออกไปข้างนอกว่าคนนั้นบ้ามันไม่ได้ชี้เข้าที่ตัวเองแต่การปฏิบัติธรรมต้องชี้เข้ามาตัวเองเนี่ยนะคนอื่นไม่ดีเรายังเดินหนีได้นะ แต่ถ้าตัวเองไม่ดีแล้ว เราจะไปหลบอยู่ตรงไหนอ่ะฮะจริงไหม เพราะฉะนั้นฝึกตนให้ดีแล้วเนาะให้ดีแล้วสมบูรณ์แล้วค่อยไปฝึกคนอื่นพระพุทธเจ้าบอกว่าจงทำประโยชน์ตน และประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ศาสนาพุทธคำสอนไม่เคยล้าสมัยมีแต่กิเลสตัณหานี่แหละล้าสมัยมันบอกว่าล้าสมัยนะ จำไว้ศาสนาไม่เสื่อมหรอก จำไว้ไม่มีเสื่อม มันจะเสื่อมไงอีกสักหลายพันปีหลายหมื่นปีก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อยู่ดีใจคนต่างหากล่ะที่เสื่อมจากศีลจากธรรมจากศาสนาจากความดีงามนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา อย่าชี้ออกไปข้างนอกต้องชี้เข้ามาในตนให้ได้ ชี้เข้ามาที่จิตตนรู้ตนรู้แจ้งในตนพึ่งตนนั่นแหละคือพึ่งธรรมะ เนาะ พร้อมแล้วมั้ง